สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บรรยากาศยามเช้าย่านงามวงวานนะครับ อ่า เตรียมของใส่บาตรกัน ครับ ยามเช้าย่านงามวงวานนะครับ มานิมนต์พระใส่บาตรกันนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะครับ เตรียมของมาห้าชุดนะครับ ครับ วันพุธสีเขียวครับ มันครับ ครับ
สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สวัสดีครับ อ่ะมารูปหนึ่งแล้ว ครับ สวัสดีครับ อ่า มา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  มันครับ มันครับ ครับ ครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญครับลุง สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับพี่ มันครับ ครับ สวัสดีครับ ครับลุงใส่ก่อนนะ
วาทนาเสเลสเนสังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับ
เจริญพร
ครับ ครับอนุโมทนาบุญครับ มันครับ
เจริญพร
มัน ครับ
สาธุสาธุเอ
มันครับ
อ
ครับ
สาธุสาธุเออ
ครับ เดี๋ยวนะครับ มันครับ ครับ
เออรับพรนะ
ครับ
สุขีทีกายุโกภวะติวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง
สาธุครับ ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับลุงครับทำมาอีกรูปหนึงครับ หลวงพี่ครับนิมนต์ครับ นี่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  ครับนี่ครับหลวงพี่เดี๋ยวนะครับ เอาลุงก่อนลุงก่อน ครับคือครับแป๊บนึงครับผมแป๊บแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
มาพร้อมกันหลายรูปเลย วันนี้มาพร้อมกันหลายรูป
นิมนต์ครับ
โยมรับพรนะ
ครับ
อาภิวาทนาสีเลสาเนจังวุธา ปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลั
สาธุครับสาธุครับครับ
ง เจริญพร
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับลุงครับ เดินอีกรูป กรวดน้ำกัน อิทัง เมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ วันพุธสีเขียวเหนียวซับนะฮะ ใครทันบ้างครับเพื่อนรุ่นครับเสื้อปั่นเมืองเหน่อสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวดูรูปด้านหลังแล้วกัน สวัสดีครับเช้าวันพุธที่สิบเจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อวานเป็นไงบ้างครับถูกหวยไหมครับ ถูกครับถูกหวยกินครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับ ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดสู้กันไปครับโอเคครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อากาศดีนะครับ เมื่อเช้านึกก็จะแย่แล้วนะครับ ตีสองฮึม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 นี่กะโหตอนเช้าจะเละไหมแล้วตอนเช้าก็ระหว่างเอายูจิกำลังจะเอาไปเดินวิ่งเล่นลงเม็ดปล่อยๆครับตอนนี้ก็หยุดเรียบร้อยหยุดสนิทแล้วนะครับนะและแดดก็แรงมากด้วยนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะผมก็เหมือนเคยนะครับปั่นจักรยานไปทำงานเช่นเคยนะครับกีฬาทุกประเภทนะครับความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนะครับให้มันรัดคางนะครับ สังเกตว่าต้องให้รัดคางนะครับไม่งั้น หลุดไปหมวกมันจะไม่ support เรามันต้องสามารถที่จะรั้งคางเอาไว้ได้นะครับนะฮะยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับใช้รถใช้ทางให้ทางจักรยานบ้างนะครับนะฮะแบ่งๆกันนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับสิ่งที่บายเหมือนกันนะครับโอเคครับมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับปั่นจักรยานไปทำงานเช่นเคยนะครับปั่นให้โลกจำนะครับเช็คความพร้อมรถอีกนิดนึงนะครับ ยางหลังดีอยู่นะครับยางหน้าดอกเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องสั่งต่างประเทศเข้ามานะครับโอเคครับไปแล้วครับ เชิญครับเชิญครับโทษทีน้อง ร่างกายที่แข็งแรงคือเป้าหมายเหนือทุกสิ่งนะครับ ผมก็ขอตัวปั่นจักรยานไปทำงานเหมือนเคยไม่ใช้น้ำมันไม่ต้องชาร์จไฟน้ำแรงล้วนๆสุดหล่อสายแว้นปั่นให้โลกจำนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับระหว่างทางปั่นจักรยานไปทำงานย่าน ประชาชื่นงามวงวานนะครับนะฮะ ก็ดูกันเพลินๆครับ เวลาข้ามถนนนะครับเราจะไม่ปั่นจักรยานข้ามโดยเด็ดขาดนะครับใช้จูงนะครับ นะฮะจะได้อยู่กับเพื่อนๆนานๆนะครับต้องจูงอย่างเดียวไม่ปั่นข้ามเด็ดขาดนะครับอันตรายมากนะครับถ้าปั่นข้ามนะครับ เร็วและแรงแอบแซงทั้งซอยทั้งถนนนะครับถนนจะไปปั่นทำไมครับสายมุดล้วนๆนะครับเช้านี้ที่ตลาดท่าทรายนะครับอยากทานอะไรครับ
อยากทานอะไรจ๊ะ
นี่อะไรลูกอะไรเนี่ย
อ๋อลูกกระตะลิงปิง
ตะลิงปิงอ๋อตะลิงปิงนะอ่า
ตะลิงปิง
ขนมก็มีนะครับ ปลาสดก็มีนะครับ <laughs> ผลไม้เพียบ โทษนะครับ ผลไม้เพียบนะครับ ขนมจีบซาลาเปาไหมครับโดนัทนะครับ นี่ผมจะทานขนมจีนเยียวยาใจหนึ่งชุดครับน้ำยาครับ ทานเองใช่ไหม ทานเองครับแล้วก็ขนมต้ม สีสีไอ้นี่นี่นี่สีสีนี่สีสีนี่สีสี จ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายเงินนะเดี๋ยวถามผู้ช่วยก่อนผู้ช่วยเอาอะไรบ้าง ใส่บาตรไหมครับ <laughs> หมูปิ้งไก่ปิ้ง นะฮะ ขนมครกก็มีนะครับ โทษนะครับ ไก่ปิ้งอยู่ตรงนี้ มีขนมครกนะฮะมีไก่ปิ้ง แล้วก็หมูทอด กล่องหนึ่งครับหมูทอดสามสิบบาท ร้อนแค่จากเตาเลย เลยครับน้ำส้มไหมครับ น้ำส้มนี่ แล้ววันหน้าออกอะไร ผมมาซื้อตรงนะถูกรางวัลที่หนึ่งไปสี่ตัวไม่ถูกไปสองตัวเลยไม่ได้รับเงิน พุธที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังหวยออกครับ ก็ทานเท่านี้แล้วกันเนอะ <laughs> ไม่ถูกหวยถูกกิน <laughs> น้ำส้มไหมครับคนสวยคนสวยคนนั้นแหละครับนะฮะไม่มีไซยาไนด์นะครับใส่ใจล้วนๆสุดหล่อใส่ร้านขนมครกมีนะครับพยายามถนอมสุดฤทธิ์นะครับกลัวมันเป็นขนมคลุก <laughs> เกือบแล้วถนอมขนมครกสุดชีวิตมันจะเป็นขนมคลุกไหมอยู่แค่นี้เองที่ทำงาน <laughs> การประปานครหลวงนะครับประปาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ <laughs> เกือบพุกแล้วพุกแล้ว <laughs> และแรงแอบแซงทุกเนินนะครับ ถึงการประปานครหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เปิดหน่อยครับเปิดหน่อย ไอ้ยะชม ถึงการประปานครหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าขนมครกมันจะเป็นขนมคลุกไหมนะครับ <laughs> ทักทายคนสวยกันดีกว่า เห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะครับเห็นคนหล่อกว่ายอมสิครับ ขนมครกไหมครับมีมาฝาก อย่างเงี้ยเนอะเห็นคนหล่อกว่าต้องยอม ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ลงเวลาแล้วนะครับ เห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะสดชื่นจริงๆนะครับ <laughs> อยู่หน้าอเมซอนเนี่ยกินน้ำส้ม อ่า สดชื่น ขนมครกยังอยู่นะครับเรามีขนมจีนเยียวยาใจนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ ไม่พอเลยมีขนมต้มนะครับ ขนมครกนะครับ แล้วก็น้ำส้มนะครับ อาบน้ำแล้วครับ แปลงร่างแล้วครับนะฮะทานขนมจีนเยียวยาใจ แล้วก็น้ำส้มแล้วก็หมูทอด <laughs> จะทำงานยังครับ โยโย่ go go ทำงานทำงาน เพื่อองค์กร